คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ lotto
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีครับผม คลิปนี้จะมาแชร์หวยนะครับเป็นหวยบอกจากหลานชายตัวน้อยๆนะครับผม ซึ่งหลานชายคนนี้นะครับผมตอนคลอดนะครับผมก็ เขาเรียกว่าอะไรให้โชคให้ลาภนะครับเพราะว่า ตอนที่คลอดนะครับผม เลขออกตามน้ำหนักที่เขาเกิดแล้วก็งวดต่อมาก็ตาม ความยาวของลำตัวที่เขาเกิดนะครับผมนะแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับผม มาฟังกันเลยดีกว่าครับผม มา งวดนี้ครับคลิปนี้ครับผมจะมาแชร์หวยอย่างที่บอกไปนะครับเป็นหวยหลานชายนะครับบอกก็คือ เป็นหลานแท้ๆเลยนะครับเป็นลูกของน้องสาวนะครับผม ซึ่งคนนี้นะครับตอนที่ออกมาเขาจะออกมาตัวใหญ่ผิดปกติมากครับผมเขาออกมาน้ำหนัก4โลกว่าซึ่งพอคลอดปุ๊บ หวย งวดที่ต่อจากวันที่เขาคลอดนะครับผมก็ออก ตามน้ำหนักเขาเลยนะครับผม ซึ่งเขาก็ ปกติเขาก็ไม่เคยพูดเรื่องหวยนะครับผมอยู่ๆนะครับผมน้องสาวโทรมาบอกว่า วันก่อนนะครับอยู่ดีๆนะครับผมเขาก็เดินมาบอกว่า แม่แม่แม่ นภัสจะบอกหวยหลานชายชื่อนภัสนะครับผมนภัสจะบอกหวยแม่นะฮะ แล้วแม่น้องสาวผมก็เลยถามว่าเลขอะไรเขาบอกว่าวันนี้ครับ23เลขออก23นะครับ23พอ น้องสาวได้ฟังนะครับผมตกเย็นก็โทรมาบอกเลยนะครับผม ซึ่ง ที่ผมมาแชร์เพราะว่าเลขตัวนี้นะครับผมชนกับเลขของบอกลาภด้วยตัวเลขนะครับผมที่ผมแชร์ไปก่อนอันนี้นะครับผมจะมีเลข23ด้วยนะครับผม ก็เนี่ยครับก็คลิปนี้ก็เป็นสั้นๆนะครับจะมาบอกว่าหลานชายคนนี้ก็เคยให้โชคให้ลาภมาแล้วครับแล้วอยู่ๆวันนี้ก็บอกว่า จะบอกเลขจะบอกหวยนะครับผมก็บอกนะครับที่บอกไปนะครับผม23นะครับชนกับบอกลาภด้วยตัวเลขด้วยนะครับผม ก็ฟังไว้เป็นแนวทางเป็นตัวเลือกนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผม หวยมีเข้ามีไม่เข้านะครับผม ก็เหมือนเดิมครับช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับผม ยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตกันในงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ